เดี๋ยวเราจะแข่งกันดำน้ำ มาดูนะครับว่าใครจะดำได้ที่สุดอ่ะใครขึ้นก่อนคนนั้นแพ้นะขึ้นสุดท้ายชนะอ่ะน้ำหนึ่งสองสามลงนะดำตรงนี้นะครับอ่ะหนึ่งสองสาม
คนมาทับหลัง
ใครกระโดดลงที่ ตีใครขึ้นก่อน
มันมีคนมากระโดดหลัง
ไตตันครับ
แต่ต้าขึ้นก่อน
มันมีคนมากระโดดใส่หลังผมอ่ะ
อ่ะให้เอาใหม่อีกรอบหนึ่งที่ยังไม่ต้องกดปิดนะ
หนูไม่หนูไม่เอาแล้ว
เจนเปิดทิ้งไว้เลยอ่ะ
มีคนมาตีผมอ่ะ
เอาใหม่อีกหนึ่งรอบ
เห็นใส่แว่น
ใครกระโดดแล้ว
มีคนกระโดดนั่นแหละฮะ
กระโดดใส่หลังหนู
มาเอาใหม่ มีใครบ้าง
ผมบอส
ดำน้ำ
ไม่
เจนกดถ่ายเลยยังเจนกดถ่ายไปเลยเดี๋ยวคุณไปตัดเอามาเดี๋ยวดำน้ำแข่งกันตรงนี้
สวัสดีครับวันนี้ผม
มาดูนะครับว่า
มาดังน้ำ
ตอนนี้มีใครบ้างมีหนึ่งครูพุกสองเธอ ไททันสาม
ไอ
สี่
บอสบอส
บอสห้าเมย์ ห้าคนนะครับดำน้ำแข่งกัน
มาครับ
ดูซิว่าใครจะนานกว่ากันมาก น้ำหนึ่งสามแล้วลงนะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม อะไรล่ะโอ้โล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  จะจะจะ ผม
พี่ใหม่คนสุดท้าย
คนที่สอง
เอ้าครูภาษาขึ้นมาเร็วใหม่ชนะเหรอ อ่ะ
ไม่ชนะ
ครูภาษาขึ้นมาเร็วนึกว่าขึ้นกันไปหมดแล้วมา
คุณครูปุ๊กขึ้นมาทีหลัง
เฮ้ยยังไม่ต้องกดวางนะมาเอาไหมมาอีกหนึ่งรอบมา
มาดิ
เมื่อกี้เมื่อกี้ต่อให้เอาแป๊บเดียวเห็นใหม่ไหมที เห็นฝั่งที่ใหม่ไหมมา ใหม่ขยับมาฝั่งนี้หน่อย
มันสีดำใช่ไหมฮะ
มาดิครับ
ฮะ
สีดำใช่ไหมฮะ
ครับยังไม่ต้องกดปิดเปิดทิ้งไว้เลย
มาดิครับ
เดี๋ยวอีกหนึ่งรอบ เมื่อกี้รอเมื่อกี้ใหม่ชนะ เดี๋ยวรอบนี้เอาจริงละดูว่าใครจะชนะมา
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม ไปไปไปเก่ง
ไตตันไม่ไหวเหรอ
พี่ใหม่สู้ๆพี่ใหม่อย่าพึ่งพี่ใหม่อย่าพึ่งพี่ใหม่อ้าฮ่า
ครูฟุกชนะ
ชนะ กูฟูชนะ กูฟูชนะเมื่อกี้มีคนเมื่อกี้ใหม่พี่ใหม่สองรอบแล้ว
อ้าว อ่ะรอบแรกใหม่ก็ขึ้นสองรอบสิ
ไม่ใช่ ใช่ครับ
อ่ะรอบนี้คุณชนะ อ่ะ
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวเราจะ จากฝั่งนี้แมงมาเลยเดี๋ยวเราจะว่ายน้ำจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นอ่ะ ไปอาทิตย์ไปไหมอ่ะว่ายน้ำมาเลย
ไปไปหนึ่งสองสาม
แมงเลย เห็นไหม เฮ้ยมาเลย
ไม่ไหวแล้ว
มา เฮ้ยมาเกาะแขนครูมามาเกาะแขนมา
หนูจะไปให้ถึงก่อน
ใครจะไปถึงก่อนกันครูกับใหม่
อะไรอ่ะนิดหน่อย
เฮ้ย ก่อนก่อนอันนี้หน่อย เฮ้ยนี่หน่อยเฮ้ยโซ่โซ่โซ่ อ่า ถึงแล้ว
เรา
ฮะ นี่คือสะพาน
โอ้อันนี้มันกระโดดทับหัวผมอ่ะยังไม่ได้กระโดดทับผมเมื่อกี้
ถึงแล้วมาไปไหม
ไปไม่ไปอันนี้ผมไม่ไปแล้วมันกระโดดหัวผมผมไป
ไปฝั่งนู้นใหม่ไหม ใครไปบ้าง มาใครจะไปกับครูอีกบ้างมาเลย
เดินเดินไปเดินไปได้ไหมคะ
มาเดินไปก็ได้อาร์ตี้มาไหมมาเกาะครูมาก็ได้มาเกาะครูมาเลย
โอ้ยอยากกระโดดเดิน
มาเกาะครูมาเลย มาไหมอภิชาติไปไหม
ผมไป
มาตามมา
อ้าฮ่า หนูไปด้วย
มา
หนูเดินไปดีกว่า
เฮ้ย มาเกาะไปเลยเกาะครูไปก็ได้มา เกาะครูมาเฮ้ย
เอ้ย ไม่อยากเสีย บอสเป็นถุง
เลย เดี๋ยวเราจะไปตามแข่งกับบอสมาเลยอภิชาติเฮ้ย
ก่อนละ
มาตามมา มีใครฝัน
ครูคะผมขอเป็นกรรมการได้ไหมอะ
กรรมการเลยไหม
อยากเป็นกรรมการอะ
มาอันนี้เราพาไปฝั่งนี้กันเฉย
เย้
มาไปไปก่อนบอสถึงก่อน เฮ้ย
พี่
ตอนนี้มาถึงแล้วมาเข้ามา ฮึบ
พี่หมายแป้งไม่โดนเลย
เกาะขอบไว้มาเดี๋ยวไปใหม่
จะเป็น
มาเดี๋ยวก่อนไปพร้อมๆกันเนี่ยเอาก่อนมาอาร์ตี้มานี่ก่อนก่อน ตี้กลับมาก่อนตี้กลับมาก่อนกลับมากลับมา เดี๋ยวไปใหม่ มา ใครที่จะไปเองแล้วใครกรอบไปพร้อมครูบ้างมา มีตอนนี้มีทั้งหมดอ่า ใครขี่หลังครูไปมาอภิชาติกรอบครูมาเลย ชาติกรอบครูมาได้เลยมาเอาแล้วไปกันเลย
เดี๋ยวมันก่อนแล้วนะ
เฮ้ยอภิชาติกอดดีๆนะ
ครับ
ชาติกอดครูไว้ดีๆ
ใส่ไว้
เฮ้ย น้ำกระเด็นติดกล้องหมดเลย
น้ำเข้ากล้อง
ไม่เป็นไรหรอกตาน้ำได้อยู่แต่ว่ามันบังกล้องแล้วมันจะเบลอร์
บังกล้องไหม
อ่ะ ฮึบ ก็ขึ้นเลย บอสไปถึงไหนแล้วบอสกับอาร์ตี้ยังไม่มา
จะรับครูไป
นี่ ถึงแล้ว
ว้าว
มาใหม่ มาไปกันเลย
เป็นไร ไม่เป็นไรเป็นไรเป็นไร
ฮะ
ไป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 
เดี๋ยวแข่งกับบอสบอสไปหน้านั้นแล้ว
แซงแล้ว
มีใครบ้าง อ่ะมาเลย ไม่ใช่มาได้นะเกาะแขนครูไว้นะ มาเกาะมาเลย เกาะมาเลยฮึบ แมงมาไหม แข่งกันไหมใครไปถึงฝั่งนู้นก่อนกัน
ตายก่อนนะ
มาให้มีสองทีมทีมครูกับทีม และ
ถึงแล้ว
มาไปใหม่ มามีใครบ้าง
อันนี้
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปบอสมีใครบ้าง มีทีมบอสไอซ่าเออ
ด้วย เอาผมจะกลับด้วย